สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Big แบ๊ว Channel ที่ภาพที่มั่วมากเลยถ่ายมากี่รายการแล้วเนี่ยกี่รอบแล้วเนี่ยมั่วตลอดเอาวันนี้เรามีของดีมาอีกแล้ว Big แบ๊วเรามีของดีมาอีกแล้ว ไฟ ส่องสว่างในเวลากลางคืนนี่ fox Light ไอ้นี่ยี่ห้ออะไร
อะไรนะ
ยี่ห้ออะไรเนี่ย
Future Eye
นี่ เราไม่ได้ดูอะไรมาก่อนเลยแม่
เนี่ยเพิ่งมาอ่านตรง
นี่จะมารีวิวเนี่ยอ๋อ
เนี่ยเพิ่งมาอ่านตรงข้างไฟมันเขียน Future Eye
Future Eye ของดีได้มาในราคา 2,000 กว่าบาทต้นๆเท่านั้น วันนี้เดี๋ยวเราจะมาติดตั้งกันซึ่งเราจะติดกับ Forza 350 แต่ว่า
วิธีการติดเหมือนกันทุกคันเลยนะ
ใช่เดี๋ยวนี้เราจะมาแนะนำอุปกรณ์นี่เขาในกล่องเนี่ยเขามีมาให้
ตัวนี้
ครบทุกอย่างเลย อุปกรณ์เดินสายแรงต่างคือเราไม่ต้องไปหาซื้ออะไรเพื่อจะมา adapt กับรถเราทั้งสิ้นเพราะว่าเขามีมารอไว้เพียบพร้อมหมดแล้ว
ขายึด
อุปกรณ์ จุดขายึดนี่มีให้ครบหมดเลยยี่ห้อนี้นะ 2,000 ต้นๆ
สวิตช์
ต้องหาจังหวะที่รถดีๆในออนไลน์นะไปหาซื้อเอาแล้วกันแต่ว่าอันนี้คือเราแนะนำเลยว่าคุณภาพเขาดีจริงๆอุปกรณ์เขาครบด้วย
นี่หลักๆนะบอกเขาก่อนเดี๋ยวว่ามันต่อไฟแค่3เส้นเองนะ
นี่ง่ายมากเลยครับนี่เดินมาให้เรียบร้อยแม้กระทั่งที่จะจ้ำกับขั้วแบตเตอรี่เห็นไหม
แล้วก็ไฟสวิตช์กุญแจแค่นี้
ใช่สวิตช์ก็มีมาพร้อมเลยเราไม่ต้อง wiring สายไฟใดๆทั้งสิ้นเราแค่เอามาประกอบติดตั้งกับรถเท่านั้นก็เพียงพอแล้วรถอะไรก็ได้นะมันจำเป็นต้องเป็น Forza 350นะเดี๋ยวโอเคเรามาเริ่มกันเลยโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มเดินจากสวิตช์สตาร์ทกันก่อนนะ เราจะถอดเส้นที่เป็นสายสวิตช์ออกมาก่อน
เส้นนี้มันยาวถอดออกมาจะได้เดินง่ายๆสวิตช์
ถอดเลย ครับ ถอดเลยดึงออกได้เลยเนาะโอเค
ที่เขากล่องแยกกล่อง
แล้วเราก็เอากาวที่แถมมานะครับที่จะติดสวิตช์นะ
มาแปะ นี่มันไปนั่งอยู่อย่างนี้
โอเคเราลอดสายเข้าไปก่อนเลย
นี่ จะสวยอยู่อย่างนี้
อ๋อมันจะแปะอยู่ด้านหลังนะ
กาวอยู่นี่
โอเคครับ
ยังไม่ได้แปะยังไม่ได้แปะ
หลังจากนั้น เราก็เลือกเอาเลยว่าเราจะติด
ร้อยไว้ก่อน
สวิตช์กับตรงไหนนะอย่างคันนี้เขาเลือกที่จะติดตรงบริเวณ แฮนด์ทางด้านซ้าย ตรงสวิตช์นี้แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกนะครับรถรุ่นไหนก็แล้วแต่ ว่าตรงไหนที่เราใช้เปิดปิดสะดวก control ง่ายๆเราก็เลือกตรงนั้นเลย
ผมจะ
แล้วเราก็เดินสายนะครับหลบๆซ่อนๆไปตามมุมรถของเรา
ไปตามสายไฟสายไฟอะไรก็ว่าไป
ให้ดูสวยที่สุด โอเคเมื่อเราเดินสายลอดมาได้แล้วนะ
นี่อันนี้สวิตช์ไฟ
สายสวิตช์ไฟเราก็จะมาต่อเข้ากับกล่องเหมือนเดิม ดูขั้วไฟให้ดีมันจะมีไฟ3เส้น ทิศทางให้ถูกต้อง โอเคครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ดีไซน์โดยการหาที่ติดกล่องเนี่ย control เนี่ยเราจะเอาไว้ตรงไหนดีเราก็เลือกได้เลยแล้วแต่รถแต่ละรุ่นนะ
อยู่3เส้นเส้นดำนี้ไฟ ไฟลบเส้นแดงไฟบวก
โอเคแดงบวกดำลบและสีขาวเนี่ย
มีฟิวส์ด้วย สีขาวนี่เป็นไฟสวิตช์กุญแจ
โอเคครับเราจะเริ่มโดยการเอาสีแดง เข้าที่ขั้วบวกของแบตเตอรี่
สีแดง เข้าบวก ดำเข้าลบเลย
ดำเข้าที่ขั้วลบแบตเตอรี่เลย
ใช่
โอเคครับ
ส่วนไอไฟสวิตช์กุญแจเนี่ยก็คือไฟ ACC นี่ที่กล่องมันเขียนไว้นี่5 แอมป์ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาจ้ำสายด้านหลังเส้นเดียวที่เราต้องจ้ำเอง
อ๋อ
จะมีอยู่เส้นเดียวที่เราต้องจ้ำ
ไอ้นี่เขาเรียกกล่องอะไรอะพี่
กล่องฟิวส์รถไง
อ๋อกล่องฟิวส์ของรถ แล้วถ้าเป็นรถรุ่นอื่นอ่ะ
เหมือนกันมีหมดเลยอย่างเงี้ย standard อยู่แล้ว
อ๋อก็ต้องหากล่องฟิวส์นี้ให้เจอนะ
ใช่
โอเคครับ
กล่องฟิวส์รถ ตัวนี้เราจะเลือกการจ้ำสายไฟแบบตัวล็อกตรงนี้เคยเห็นปะเขาเรียกอะไรกันไม่รู้ คือหนีบตัวนี้ใช่ไหม สายไฟที่เราจะจ้ำเข้าไปหนีบแล้วก็เป็นหางปลาเข้ามาเสียบตัวนี้ โดยไม่ต้องตัดต่อสายไฟตัวนี้มันจะเข้าไปล็อกของมันเอง แค่สายไฟเส้นเดียว นี่เราก็จ้ำไว้ตรงนี้ ตึ๊บ ตัวนี้เข้าไปหนีบ เห็นเปล่า ตึ๊บ เราต้องใช้ครีมบีบนะตรงนี้ มันแข็งมาก ผมเอาหยิบครีมก่อน ครีมบีบ ปึ๊บ เข้าแล้วเห็นไหม โอ้ยโต แล้วก็ตัวนี้เสียบ นี่เป็นวิธีการจ้ำสายไฟ เรียบร้อย ง่ายๆตัวนี้เป็นไฟสวิตช์กุญแจจ้ำแค่เองแค่เส้นเดียวอีก2เส้นเป็นแดงบวกดำลบก็เข้าแบตปกติเลย นี่ทีนี้ไว้อย่างนี้แล้วก็จัดสายไฟเอา จึ้ม โอเค นี่เสร็จแล้วเราก็ลองจ้ำเมื่อกี้เราจ้ำ เส้นสายไฟสวิตช์กุญแจแล้วเราก็มาลองจ้ำเข้าบวกเข้าบวกเข้าลบ แล้วก็เข้ากล่อง แล้วนี่เราจะรู้ได้ไงว่าใช้ได้ไม่ได้ว่าไอ้ไฟตัวเนี้ยครีมที่เราจ้ำไปเนี่ย ว่ามันใช้ได้หรือเปล่าตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วเราก็มาลองต่อสายเปิดระบบดูก่อน นี่เราจ้ำขั้วไฟให้เรียบร้อย นี่ มันก็เป็นซ็อกเก็ตเสียบอย่างเดียวไม่มีซ้ายมีขวา เราเสียบเลยผ่านกล่องสวิตช์กุญแจเราก็เดินไว้เรียบร้อยแล้วเมื่อกี้ขั้นตอนแรกเอาไฟใส่ไปในนี้ <laughs> เดี๋ยวเราลองมาลองเปิดดูกันเปิดสวิตช์กุญแจครับอันดับแรก โอเค เปิดสวิตช์กุญแจลองกดดู สวิตช์กุญแจไม่เจอ นี่สวิตช์เรามาแอบไว้ตรงนี้ เห็นปะ สวิตช์ปึ้ม อ้าวไฟติดแล้ว ง่ายมากชุดนี้ต่อกันง่ายง่าย มีไฟ ไฟสูงไฟต่ำ ไฟแปบโอ้ยโอ้ยโอ้ย แสบตา ปิดซ้ายปิดขวาอีก กดแช่ ปิด โอเค ครับผมเดี๋ยวติดตั้งเสร็จแล้วมาดูกันอีกรอบหนึ่ง แค่ตึงมือนะ มาปรับใหม่ หันไปข้างหน้าหันไปข้างหน้าอย่างนี้
แล้วสายที่เราเดินขั้วไฟก็มารอตรงนี้แล้วนะ
ตรงไหม
พร้อมที่จะเสียบ
ด้านโน้น
แล้วก็เดินสายเก็บงานให้เรียบร้อยนะ
ที่จะไม่ติดนี่เวลาเลี้ยวด้วย
อ๋อต้องดูด้วยนะแฮนด์ต้องเคลียร์นะครับ
แฮนด์เคลียร์แฮนด์เคลียร์ใช่โช้คเคลียร์แฮนด์เคลียร์
ใช้ cable tie นะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟอะไรต่างๆเน้นย้ำนะครับเรามาระวังสายไฟที่จะไปขวางการเลี้ยวของแฮนด์แล้วก็โช้ค การทำงานของโช้คด้วยนะครับ เพื่อนๆก็ติดก็ดูกันให้ดีๆ โอเคเราเดินสายล็อกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เก็บงานให้ดีๆแล้วก็เราก็มาจ้ำกับ
นี่กล่อง control มันอยู่นี่
กล่อง control
control ไฟ
อ่าฮะ
นี่เราเริ่มจ้ำสายไฟแล้วจ้ำจากหลอดไฟเข้ากล่อง มันไม่มีอะไรมันเป็นขั้วอย่างเงี้ยเฉยๆเสียบต้องตรงขั้วไม่ตรงมันก็ใส่ไม่ได้อยู่แล้วมันบังคับอยู่แล้ว
โอเคครับหลังจากเราเปิดสวิตช์กุญแจนะครับเราก็จะกดสวิตช์ เพื่อให้ไฟติดนะครับ
ไฟติดแล้ว
คันหนึ่ง เดี๋ยวคันหนึ่งคัน
มันมี3ลูกเล่น3
คือกลัวให้ก็เป็นรถเป็นอันนี้หนูทดลองก่อนเว้ย
step ไฟสูง ไฟกระพริบ ปึ๊บ
นี่อย่างสวยอะ
ไฟสูงไฟต่ำไฟกระพริบ
ไอ้ก๊อฟสีเข้ากับรถเลยอะ
3 step ปิดกดแช่
ไอ้ที่มันแต่งสวยวะ
ทำไมทำหน้ายิกยักกันนะ
ฮะ
อ๋อเสร็จแล้วเด้เสร็จแล้วนะ
มันเสร็จแล้วไง
เอาเราตั้งไฟกันนะ
ตั้งไฟ
ตั้งไฟกันแล้วถ้าเราไม่ตั้งเป็นไง
ไม่ตั้งก็ตาเหล่อย่างเงี้ย
แสบตาแสบตาเดี๋ยวโดนปลาขวดกระทิงแดงนะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
แสบตา โดนยิงหนังกระติก
<laughs> โอเคเริ่มเลยทำไงพี่ตั้งไฟทำไง
นี่หันชนเข้ากำแพงใช่ไหม
ชนกำแพงเลยใช่ไหม
ใช่
กำแพงเอาชนให้พังเลยหรือว่าชนแค่แตะๆ
แค่แตะๆพอ
โอเคครับ
ไม่มี
<laughs> สตาร์ท
หรือเปิดกุญแจ
<laughs> สตาร์ทก่อนเดี๋ยวแบตหมด
ไม่ติดอ่ะไม่ติดอ่ะกำแน่นๆกำแน่นๆ
กำเบรกซ้ายแน่นๆพี่ Honda โอเค แล้วก็เราจะเห็นไฟเดิมเรานะ
นี่ไฟเดิมนี่สูง
อันนี้แนวไฟเดิม
สูงต่ำไหม
ไหนเปิดสวิตช์ อ๋อนั่นคือไฟสูง
นี่ไฟสูงเขาของเดิม ของใหม่ นี่
โอ้โหสว่างยิ่งกว่าไฟเดิมอีกอะ ของก็แรงจริงทีนี้ทำไงพี่เราต้องปรับยังไงอะ
เราควร พยายามอย่าให้เสมอกับไฟหน้ารถมันจะแสบตาเขาเวลาขี่อ่ะ
อ๋อ
ถ้าต่ำลงมาอีกแล้วเราไปลองขี่ดู
อ๋อ
ถ้าเขาด่าเรามาปรับลงมาอีก
อ๋อถ้าเขาขอให้รวยนะ ขอให้รวยเจ็ดแม่นะ
<laughs>
เอาให้ต่ำมาไฟหน้าไว้แท็กติกมีอยู่ตรงนี้
ใช่
อ๋อโอเคครับ
มันต้องขัดปรับไฟนิดนึง
โอเคต่อไปเราก็ปรับขึ้นลงนะ แล้วก็ซ้ายขวาด้วย
ใช่ซ้ายขวาด้วย
ซ้ายขวาด้วย ไปมากไปแล้วมากไปแล้ว
ขึ้นหน่อยไหม
ขึ้นไม่มันไปตรงกลางมากไปหรือเปล่า
มันไปตรงกลางมากไปเหรอปรับมา
มันต้องออกส่องออกข้างพี่
พอยัง
โอเคแล้วแต่สะดวกเลย
อันนี้ขอบใช่ไหม
โอ้โหนี่สว่างมากเลยเนี่ย
แค่นี้ แสบตาเนี่ยนั่งทำแสบตาหมดแล้ว
เปิดอยู่รังสิตสว่างถึงเชียงราย
<laughs> ได้
<laughs> ที่ option ไฟมีอะไรบ้างอ่ะไหนดูเลยดิ
มีไฟต่ำ ไฟสูง
อ๋อ
ไฟกระพริบ กระพริบซ้ายขวา
ไอ้ยากระพริบไฟฟ้าได้ด้วยอย่างนี้ต้อง
กลับมาเป็นไฟต่ำเหมือนเดิม
โอ้โห เอาไปลองหน่อยทดสอบระบบ อือหือวิบวับวิบวับ <laughs>
โอ้ยนิดเดียวกลางคืนจะไปไกลเลยนะ
โอ้ติดปุ๊บหล่อเลยนะ หล่อเลยหล่อเลย
วิบวับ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 ด้วยเป็นไง
โอเคสำหรับคลิปนี้
จบอ่ะ
ลาไปก่อน
บ๊ายบาย
ถ้าชอบก็เป็นไง
กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เข้าไปให้คนอื่นให้ทั่วโลกได้รู้รับรู้ว่ามี Bigแบ๊วอยู่
ดูไม่ค่อยคล่องเลยนะ
นานๆถ่ายที
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ